Lucky in Game Lucky in Love อีกคนสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณีแคมเปญที่ตอนนี้กำลังปลูกต้นรักกับไฮโซหนุ่มนักธุรกิจ วิลชวิณ เจียรวนนท์หลังจากเปิดตัวคบหากัน ก็มักจะมีรูปคู่ โมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้แฟนๆได้ฟินกัน ว่าแต่ปรากฏรูปคู่ทีไรมีอมยิ้มตามตลอด ดูแลแม่นายทุกย่างก้าวแบบนี้ เป็นพี่หมื่นคลั่งรักสุดๆ แต่ละช็อตของความน่ารักบอกได้คำเดียว คนโสดตายเรียบ ล่าสุดเบลล่าได้เผยภาพตัวเองระหว่างทริปเที่ยวต่างประเทศ โดยโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวบอกได้เลยว่าแต่ละภาพนั้นความรักทะลุเฟรมจริงๆ สวยสะกดสุดๆ นี่แหละเนาะพลังความรักของแม่นาย แม้จะอยู่ในชุดสบายๆ แต่ออร่าก็ไม่แพ้ใคร งานนี้เหล่าแฟนๆ ต่างเห็นเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า สวยและน่ารักมากๆ ใครเห็นแล้วต้องกดไลค์รัวๆไปเลยจ้า